มันมีเหตุการณ์เดี๋ยวจะเปิดภาพวันนี้ดาว8แฉกปกติดาว8แฉกจะลงเรื่องเกี่ยวกับคดีความคืบหน้าตำรวจคดีอาชญากรรมวันนี้เขาลงคลิปหนึ่งฮะแล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เข้าใจว่าเป็นภรรยาแหละ เปิดห้องแล้วไปเจอแบบจังๆเลยเนี่ยนะฮะว่าสามีอยู่กับอีกคนนึง ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดความรุนแรงนะฮะหลังจากนั้นภรรยาเปิดศึกทันทีเลยในห้องเกิดอะไรขึ้นลองดูภาพหน่อยฮะ
ห้องบ่ล็อก
กูถามอีไหน
เอ้าไหนบอกว่าไม่มีเมีย
กูเหยียบคอมึงเลย
เมียเขาทะเบียนสมรสก็มี
ขอโทษพี่
บ่ฮู้บ่ว่าเขามีเมีย
แกเล่นไปทางนี้แกทักมา แกบอกว่าแกไม่มีเมีย
เอาไงก็เอาเลยครับ
เอ้าอะไรน่ะ
เป็นคนไปเลยกูไปไม่ได้เป็นยังไงนี่ฮะ กูไปเลยกูไปไม่ได้
โทษนะพี่ เดี๋ยวหนูขอไปแป๊บนึง
เป็นไง เป็นไง
ตอบกู
ยากยากเลย
ได้นี่คนดีเลย
มาโลกูอยากเจอโดนเลี้ยวไปเลยเจอสารดีกว่า
นี่กูอยากว่าจริงนะ กูเห็นกับตากูไม่เห็น กูเห็นแต่เขาบอกแล้วนะ กูเสียวว่าอีหยังกูบอกเลย
เอาแต่เขามีอะไรมึงเนี่ยกูพูดจะเขากันกูบอกมาเอาแต่เขา
โอ๊ยหมาอย่างนี้เลย
นี่คือภาพที่ภรรยาหลวงมีทะเบียนสมรสเดี๋ยวเพลภาพกันใหม่น้องบนเก้าอี้ตกใจเอ้าไหนบอกไม่มีเมีย แล้วเมียก็ไม่รอช้ากระโดดค่อมเลย และจัดการสามีตัวดีเลย เห็นไหม
กูถามอีไหน
เอ้าไหนบอกว่าไม่มีเมีย
คุณผู้ชมฮะน้องอีกคนก็งงไหนบอกไม่มีเมียแล้วน้องคนก็ดีนะฮะเขารีบหลบฉากเลยหนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอออกไปก่อนได้ไหมหนูขอออกไปก่อนคือปล่อยให้ภรรยาหลวงกับสามีจัดการกันก่อนฮะ
เดินออก
คือเข้าใจว่าน้องอาจจะไม่ผิดถูกไหมเพราะน้องก็ไม่รู้ว่าพี่มีเมียแล้วน้องก็ไม่รู้ว่าเมียพี่น่ะมารออยู่หน้าประตู
อืม
เราไปเจอกับคุณอุ้มเราถามบอกอุ้มเกิดอะไรอ่ะแล้วไม่ได้เขาเดี๋ยวก่อนนะทีมงานเปิดภาพน้องอะไรเดียน้อง น้องโอก็ได้ คนที่อยู่ในห้องกับพี่ผู้ชายน้องโอเนี่ยปรากฏว่าเมียหลวงไม่ได้ตีเลยถูกไหม
ไม่ได้ตีครับ
ไม่ทำร้ายด้วยนะฮะอันนี้หลายคนเองก็ชื่นชมว่าถ้าจะมีอะไรคุณต้องไปคุยกับสามีคุณถูกไหมเพราะน้องโอเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ต้องโอเธอแหละเพราะเธอตกใจมาก ปรากฏว่าภรรยาหลวงจับได้ยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่าสามีมาหลบอยู่กับน้องโอ
เหตุการณ์เมื่อวานนี้เลยฮะช่วงเย็นๆเขาบอกเขาเลิกงานภรรยาหลวงเนี่ยฮะเขาบอกเขาเลิกงานเสร็จปุ๊บขับรถจะกลับบ้านเป็นจังหวะบังเอิญจริงๆติดไฟแดงปรากฏว่ารถคันข้างหน้าจำคลับคล้ายคลับคาเอ๊ะเหมือนรถสามีเลยงงว่ามาทำอะไรแถวนี้เสร็จแป๊บนึงเขายังไม่ได้ติดหรือไม่ได้เรียกสามีหรือโทรหานะฮะเห็นว่าสามีขับรถไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวเข้าซอยซอยนึงจังหวะนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะแถวนี้ก็ไม่ใช่ห้องเพื่อนไม่ใช่บ้านใครไม่มีญาติอยู่แถวนี้ตัดสินใจขับรถตามฮะแล้วเธอบอกเธอยังไม่มั่นใจด้วยนะไปจอดรถรออยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันก่อนจะเดินออกไปฮะแล้วเดินเข้าซอยนั่นแหละตามรถสามีไปจนไปถึงห้องเช่าตามคลิปเนี้ย เธอบอกเธอลองแอบดูแป๊บหนึ่งเอาด้วยความมั่นใจก่อนเธอส่องกระจกหน้าต่างเท่านั้นแหละปรากฏว่าเห็นว่าอยู่กับผู้หญิงคนอื่นตอนนั้นอารมณ์มันปี๊ดเลยฮะ
แป๊บหนึ่ง ทำไมส่องเห็นนะผ้าม่านมันไม่ดีเหรอไอ้ห้องเช่าห้องนี้มันมองจากข้างนอกเข้าไปได้ยังไง
มันมีเป็นบานเกล็ดแต่ว่าเวลานั้นพัดลมมันพัดแล้วม่านมันเปิด
อ๋อ อย่าเปิดพัดลมเพราะถ้าเปิดพัดลมแล้วไขบานเกล็ดเนี่ยลมมันจะตีผ้าม่านปลิว
นี่เลย
นี่คือประเด็นก็คือผ้าม่านมันปลิวเพราะมันเปิดพัดลมเนี่ยนะฮะสุดท้ายเมียหลวงอยู่ข้างนอกเมียหลวงไปยืนซุ่มดูสักพักหนึ่งแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมก่อนเธอจะบุกเธอบอกเธอแอบมองหน้าต่างโอ้โหหยอกล้อกันน่ารักเหลือเกินบอกเพื่อนเพื่อนถ่ายคลิปหน่อยสิผัวเรากำลังหยอกอยู่กับใครหลังจากนั้นอ๋อแต่โทษทีทีมงานเพกลับไปใหม่ที่คือผมเรางงมากพี่ก็รีบเหลือเกินพี่ผู้ชายไม่ล็อกห้องด้วยเหรอ
ไม่ล็อกฮะคือเปิดประตูเข้าไปเลย
ดูดิฮะรีบเข้าห้องฮะห้องก็ไม่ล็อกเลยดูภรรยาหลวงเปิดประตูเข้าไปได้เลย
ตอนแรกเคาะก่อนนะ เคาะก่อนแต่เปิดเลย
นี่ เห็นไหมแสดงว่าไม่ล็อกห้องบานเกล็ดก็ไม่ปิดลมก็เลยตี ผ้าม่าน ทุกอย่างมันลงล็อกให้ภรรยาเข้าไปเจอหมดเลย ไม่เคยระแคะระคายเลยว่าอยู่ๆมาหาผู้หญิงส่วนฝ่ายหญิงอ่ะเขาก็บอกว่าพี่ผู้ชายชวนมารับงาน หนูไม่เอาเรื่องฝ่ายหญิงแต่หนูจะเอาเรื่องไอ้สามีหนูอยู่กันมา4 ปีลูก3 ขวบหลังจากเกิดเรื่องสามีไม่มีคำแก้ตัวล่าสุดสามีขอโทษเมียแต่ขอหอบผ้าย้ายออกนอกบ้านไปทำใจสักระยะหนึ่งฟังเสียงภรรยาหลวงหน่อยฮะ
คันข้างหน้าเป็นรถสามีตัวเอง แล้วก็เลยเห็นเขาไปในทางที่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านนะคะคือบังเอิญค่ะแต่เขาไม่เห็นรถเราค่ะ
เดินเลย อืม อืมอืม
แล้วพอดีซอยที่เขาเลี้ยวลงไป
อืม
มันอยู่ข้างปั๊ม
อืม
ก็เลยเอารถไปจอดไว้ปั๊มแล้วก็เลยวิ่งลงไป
อืม
แล้วก็ไปเจอ สามีค่ะ
อืม
จอดรถไว้ในหอหอหนึ่งไม่รู้ชื่อหออะไรค่ะ
อยู่ใกล้ๆปั๊มนะ
ใช่ค่ะอยู่ซอยข้างปั๊ม
อืม
แล้วก็เห็นมีคนมาเปิดประตูให้ จังหวะนั้นไปส่องดูหน้าต่างเห็นเขากำลังหยอกล้อกันนะคะ
อืมอยู่2 ต่อ 2
ใช่ค่ะสองคนอยู่ในห้องกำลังหยอกล้อกันก็ยังไม่ได้ฟังอะไรนะคะแค่เห็นแค่นั้นก็ เคาะประตูบังเอิญว่าประตูไม่ได้ล็อกอะค่ะ
อืม
ก็เลยเปิดเข้าไปเลย
อ๋อก็
ค่ะก็ไปเห็นภาพ
เสื้อสีน้ำเงินคือเราใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยไปเห็นภาพที่ผู้หญิง นั่ง เอาขาทับกันอยู่กับผู้ชายนั่งหยอกล้อกันอยู่นะคะ
อืม อืมอืม เราก็เลยเข้าไป
ใช่ค่ะถ้าเข้าไปช้ากว่านั้น
ตามคลิปเลย
ก็อาจจะ
อืม
เจออะไรมากกว่านี้ก็ว่าเขาไม่รู้จักกัน
แล้ว
เขารับงานมา
อืม อ๋อโอเค
หนูก็เลยไม่ หลังจากนั้นหลังจากอาทิตย์หลังจากที่หนูได้ถามผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ เอาเรื่องอะไรกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ติดต่อกันเลยไม่ได้พูดกันเลย
อืมไม่ได้คุยกันเลยแต่วันนั้นมาเขา
ใช่ค่ะ
แต่งงานกันมีลูกไหม
มีลูกคนนึงค่ะ3 ขวบ
3 ขวบ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองคุยกันดีๆส่วนน้องผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ผิดนะฮะแต่พี่ผู้ชายนั่นแหละก็ขอเวลาไปทำใจเพื่อจะให้ภรรยาหลวงอภัยให้ก็ห้องก็ไม่ล็อกหน้าต่างก็ไม่ปิดเนี่ยนะฮะ แม่ไม่รู้จะรีบอะไรขนาดนี้นะฮะเมียก็ดันบังเอิญนั่นขับรถเจอซะด้วยเนี่ยนะฮะจังหวะ3เด้งเลยในวันเดียวกัน
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ